ฮะไม่เมาอย่าเรียกกูอีลำยอง เอามะขามเปียกด้วยนะ
เอ๊ะ
ฮะ
เขามาแล้ว ใครเหรอ ท่านอันวา
ว้าว ใครวะแม่งอันวา
ผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก
อุ้ย เออเอออุ้ยก็หล่อแบบนั้นใครจะอดใจไหวเล่าใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรวะ
เออว้า
ที่รักอย่ามองเดี๋ยวเสร็จมัน
อ่า
คนเนี้ยเหรออันวาก็หล่อดีนี่
อืมฉันรู้ว่าเขาน่ากินแต่อย่าไปยุ่งดีกว่า
เขาก็ดูหล่อแบบอสมมาตรดีออก อีลำยองกูวอนเขาอยากเข้าไปขอเคลียร์อะมึง
อย่าหาทำ
ทำไมอ่ะ
คุณเรียกเขาเมื่อไหร่ เสร็จนะ
ทำไมฉันต้องกลัวคนแบบนั้นด้วยอ่ะ โอ้ชื่อเซ็กซี่เหลือเกินรู้สึกเล่าร้อนคุณพี่ มีเมียยังไง
ผมเตือนแล้วนะ
พระเจ้าเข้ามาจริงด้วย
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
อ๋ออีแม่เป็นลม ไฮ
อ๋อครับพี่ครับพี่
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ชอบไหมชอบไหม
นี่ครับพี่ กูลินให้ซะเยอะแม่งกินนิดเดียว
คุณอยากเต้นหรือเปล่า
อยากสิคะ อุ๊ฟ เหมือนเหมือน อยากได้จนตัวสั่น
ชะชะ เฮ้เฮ้
อ้าวสเต็ปดีซะด้วยแหม ไม่แพ้หรอกนะมา อันชัดชัดได้กึบกึบ อะไรวะเนี่ย
อ๋อเขาหายไปไหนผมเตือนคุณแล้วไง อันวาแม่งเอาอีกแล้ว